สวัสดีค่ะ พบกับช่อง อีฟ Green Official Channel นะคะ ก็วันนี้มาพบกับโทรศัพท์ Infinix Smart แปด นะคะ ซึ่งได้มาเลยราคาจริงๆนะคะ ที่เปิดตัวประมาณ สามพันสี่ร้อย กว่าบาทนะคะ แต่ได้จับจ้วงมาในราคา สองพันห้าร้อย เศษๆนะคะ ก็คือใน Shopee นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ TikTok หรือ Lazada หรือ Shopee ต่างๆ นานานะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ สามารถเข้าไปดูช็อปได้เลยนะ หรือเพื่อนๆ พี่ๆ ก็สามารถไปดูที่ตามศูนย์ก็ได้นะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยน่ารักมาก ที่ได้ตัวเครื่องมานี่พร้อมใช้มากเลยนะคะ เอาจริงๆนะ มันก็ทัชสกรีนได้นั่นแหละ การใช้งานก็คือว่าโอเคระดับหนึ่งเลยนะ เนี่ยก็ลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ว่ามันก็โอเค เสียงก็โอเคนะ ทุกอย่างก็ปกติหมดเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าจะมีแอปต่างๆนานาเลยเนี่ย เดี๋ยวลองทำให้ดูเนาะ อืม มันก็แบบว่าทุกอย่าง คือ คือดีอะ เออ เอาง่ายๆนะคะ ที่ต้องเปลี่ยนใหม่เพราะว่า โทรศัพท์เครื่องเก่ามีปัญหานะคะ ก็คือถามว่าทำไมจะต้องเปลี่ยน คือเหตุผลอะไร เหตุผลข้ออ้างอะไร ทำไมจะต้องเปลี่ยนเครื่องบัตรเดี๋ยวนี้ บัตรเดี๋ยวนี้ ราคามันก็ไม่ใช่บาทสองบาทนะ เอาจริงๆ คือที่ได้เครื่อง เครื่องก่อนมาคือมัน มันมีปัญหาเรื่องการใช้งานจริงๆนะเพื่อนๆ เราไม่ได้โกหกเนาะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ